สวัสดีครับวิดีโอหัวข้อนี้เนี่ยมีคนขอให้เราแนะนำหุ้นสักอันหนึ่งที่จะสามารถถือยาวไปได้ตลอดไปโดยที่ไม่ต้องไปดูมันอีกเลยนะครับ ก็ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเอาขนาดนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อกองทุนรวมพวก เซ็ตไปเลยดีกว่าไหมนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะต้องซื้อหุ้นเป็นตัวใดตัวหนึ่งจริงๆนะครับก็ ผมว่ามันคงไม่มีหุ้นตัวไหนที่มันจะถึงขั้นที่บอกว่าเราจะไม่ต้องมาคอยดูมันเลยได้นะครับอย่างมากสุดเนี่ยคือค่อนข้างชัวร์มากๆแล้วก็นานๆครั้งดูแล้วกันเนาะจะบอกว่าไม่ดูเลยเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับยกเว้นว่าเราจะซื้อประเภทกองทุนรวมที่มันลงกระจายเฉลี่ยหุ้นทุกตัวอะไรแบบนั้นนะครับแต่โอเคละอ่ะในเมื่อถามมาก็ เราจะพยายามพูดถึงหุ้นกลุ่มประเภทที่ผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยความเสี่ยงต่ำที่สุดที่เป็นไปได้แล้วก็ ดูนานๆทีแล้วกันโอเคเนาะ ผมว่ากลุ่มธุรกิจที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับคือพวกธุรกิจที่เป็นพวก regulated business หรือว่ามี รัฐบาลคอยคุ้มครองให้สัมปทานเพื่อให้แบบทำอยู่คนเดียวทำอยู่เจ้าเดียวหรือทำอยู่ไม่กี่เจ้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับมันมักจะเป็นธุรกิจที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับซึ่งจากประสบการณ์ที่ที่ลงทุนมาเนี่ยผมก็เห็นว่าเออเราก็มีทางเลือกหลากหลายพอสมควรนะนะครับไอ้กลุ่มธุรกิจที่มันเป็น regulated business เนี่ยเท่าที่ผมเจอมาก็อย่างเช่น กลุ่มประเภทที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเป็นต้นนะครับอย่างเช่นพวกผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่าจ่ายไฟฟ้านะครับผลิตไฟฟ้าก็อย่างเช่นพวกที่มันเป็นโรงไฟฟ้า Glow Energy ราชบุรี Gulf Electric อะไรอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้ก็คือเป็นโรงไฟฟ้าเนาะทุกพวกจ่ายไฟจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยบางประเทศก็จะมีที่ที่ทำไอ้พวกเรื่องตั้งเสาไฟทำ หม้อแปลงทำอะไรที่จ่ายไฟฟ้านะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างสม่ำเสมอเหมือนกันเนาะแล้วก็ แน่นอนไฟฟ้าก็จะมีพวกประปาอีกนะครับประปาอย่างเมืองไทยก็จะมีอะไรอะไทยแท็บวอเตอร์หรือบริหารจัดการน้ำอย่าง East Water อย่างเงี้ยนะครับก็จะ มีไอ้บริษัทที่วางท่อน้ำท่อประปาไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยมีคู่แข่งแหละนะครับ ในต่างประเทศแน่นอนมีเช่นกันแล้วถ้าเกิดพูดถึงน้ำมันก็จะมีอีกอีกกลุ่มหนึ่งประเภทที่ที่เราเรียกว่า waste water management sewage management นะครับบำบัดน้ำเสียมั่งอะไรจัดการน้ำเสียบ่อบำบัดอะไรพวกอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับก็จะ ค่อนข้างสม่ำเสมอเพราะว่าได้รับสัมปทานเช่นกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยอย่าอย่าไปเข้าใจผิดอย่าไปปนกับพวกที่ก่อสร้างนะครับมันจะมีบางบริษัทที่ทำพวกก่อสร้างโรงไฟฟ้าก่อสร้าง พวกระบบบำบัดน้ำเสียอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกันนะครับไอ้พวกนั้นไม่ใช่นะไอ้พวกนั้นมันคือก่อสร้างเสร็จแล้วจบมีรายได้แต่ว่า อันนี้เราไม่ได้พูดถึงพวกนั้นเราพูดถึงคนที่มันเป็นคน operate เนาะ แล้วก็จะมีกลุ่มพวกเกี่ยวข้องกับกำจัดขยะอีกนะครับบางประเทศนะครับก็จะมี บริษัทที่เป็น waste management นะครับก็คือเก็บขยะแห้งขยะเปียกอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีพวก landfill landfill ก็คือหมายถึงว่ามีทำที่ทิ้งขยะทำเตาเผาขยะเตาเผาขยะนี่ของเมืองไทยนี่มีเหมือนกันนะรู้สึกจะชื่ออะไรนะอัคคีปราการเออมันจะเป็นโรงโรงเผาขยะนะครับในต่างประเทศก็เช่นกันมันก็จะมีบางบริษัทที่รับจัดการเฉพาะอะไรอะขยะทางการแพทย์ขยะ ติดเชื้อขยะอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีพวกเก็บขยะเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีเขาเรียกว่าอะไรอะ regulation นิดนึงนะครับถ้าเกิดโดยเฉพาะพวกที่ทำ landfill คือที่ทิ้งขยะแล้วก็พวกเตาเผาขยะพวกอะไรเงี้ยมันจะ เหมือนต้องขออนุญาตมันก็จะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ทำง่ายนักนะครับต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็มีบริษัทพวกที่ทำพวกท่อก๊าซธรรมชาตินะครับมันก็จะมีทั้งท่อก๊าซขนาดใหญ่ๆเวลาที่ส่งข้ามประเทศเลยอย่างในอเมริกาเนี่ยผมเห็นก็จะมีหุ้นบางบริษัทที่ทำท่อก๊าซแบบพวก ส่ง transport พวกก๊าซธรรมชาติต่างๆจากแหล่งที่ขุดไปยัง refinery บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้ก็จะค่อนข้างที่เขาเรียกอะไรอะท่อก๊าซพวกนี้มัน ไม่ได้ถูกอนุญาตให้แบบสร้างอะไรกันเยอะๆนะครับส่วนใหญ่ต้องขออนุญาตรัฐบาลเช่นกัน และรวมถึงพวกไอ้อะไรนะของผมที่ผมซื้ออยู่อย่างเช่น Beijing Enterprise Holding ที่ทำ ระบบการจ่ายก๊าซเข้าครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไอการวางท่อก๊าซเข้าไปตามบ้านคนตามในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่วางกันหลายๆเจ้ามันก็แน่นอนก็ต้องตามสัมปทานเช่นกันนะครับก็อะไรประมาณนี้ก็ยังมีอยู่ และแน่นอนรวมถึงพวกบริษัทที่เป็นบริการสาธารณะอื่นๆนะครับอย่างเช่นสนามบินอย่างเงี้ยครับ เอ โอ ที เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพวกท่าเรือท่าเรือพวกท่าเรือหลักๆสำหรับการขนส่งสินค้าอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่มันก็จะค่อนข้างที่จะเป็น monopoly นิดนึงอันนี้อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่ารัฐบาลอนุญาตหรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ท่าเรือหลักๆประเภทที่มันเป็นท่าเรือน้ำลึกเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำได้หลายที่นะก็ประมาณนั้นมีอะไรอะถนนทางด่วนโอเครถไฟฟ้าใต้ดิน บี ที เอส อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นพวกสัมปทานภาครัฐอยู่แล้วนะครับคงไม่ใช่อยู่ๆใครจะซีซัวตัดถนนก็คงทำได้มันก็คงไม่ใช่นะครับไอ้พวกนี้ก็แน่นอนก็ มีเขาเรียกว่า regulated business ประเภทหนึ่งเหมือนกันและรวมถึงแน่นอนคุกด้วยนะครับ ไอ้คุกเรือนจำสถานกักกันการนักโทษอะไรพวกอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะครับอย่างในเมืองไทยเนี่ยมันอาจจะไม่มีเพราะว่าของเราเป็นของภาครัฐอย่างเดียวแต่ว่าในบางประเทศอย่างในอเมริกาเนี่ยมีบริษัทเอกชนที่ service พวกคุกพวกอะไรพวกการจัดการนักโทษเนี่ยให้กับรัฐบาลก็มีเหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้ก็แน่นอน regulated business ต้องมีการสัญญากับภาครัฐเช่นเดียวกันเนาะก็จะค่อนข้างสม่ำเสมอหน่อยธุรกิจกลุ่มพวกนี้ อ๋อแล้วก็ลืมไปพวกทางรถไฟ นะครับพวกไอ้รถไฟไอ้บริษัทที่ operate พวกรถไฟอย่างเงี้ยบางบางประเทศนะก็จะ เขาเรียกอะไรได้รับสัมปทานเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างดีนะครับและรวมถึงสัมปทานในการเดินรถเมล์ด้วยนะครับใน ในในอังกฤษในสิงคโปร์ก็รู้สึกจะมีนะหุ้นของไอ้บริษัทที่เดินพวกรถเมล์รถประจำทางอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ค่อนข้างโอเคก็แน่นอนก็อย่างที่บอกก็ regulated business เหมือนกันนะครับ อ๋อแล้วก็มีใช่ใช่พอพูดถึงภาครัฐก็จะมีพวกบริษัทบางบริษัทที่ให้บริการพวก ไอ ที manage เว็บอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับภาครัฐอย่างเช่นเว็บที่ไปต่อใบขับขี่เว็บขออนุญาตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางประเทศนะครับไอ้ service พวกนี้มัน operate โดยเอกชนเนี่ยก็มีนะครับก็คืออย่างของไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมคิดว่ามันจะมีอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งนะที่ ที่ที่ทำผมผมผมเคยรู้ว่าบริษัท เนี้ยมีการทำโปรแกรมอันนึงเขาเรียกว่า ซี ดี ดี Gateway คือไว้ไว้สำหรับให้พวกแบงค์ให้พวก สถาบันการเงินประกันภัยเนี่ยเวลาที่มีคนมาทำธุรกรรมแล้วต้องไปเช็คประวัติดูว่าแบบติดแบล็คลิสต์หรือเปล่าติดอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมคุ้นๆว่ามันจะมีบริษัทเอกชนที่ทำ service ตัวเนี้ยให้กับภาครัฐนะครับไอ้พวกอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างดีอย่างเงี้ยแต่ผมจำชื่อบริษัทไม่ได้ แล้วก็เกือบลืมนะครับอย่าง เอ ไอ เอส อย่างเงี้ย Advanced Info Service ที่ให้บริการพวกเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยอันนี้ก็คือเช่นเดียวกันนะครับถูกไหมมันก็ต้องประมูลคลื่นต้องได้รับใบอนุญาตอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็ไอ แบบคล้ายๆกับ เอ ไอ เอส เนี่ยในต่างประเทศนี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับลองหาดูเนาะก็หลายๆประเทศก็มีแหละ นอกเหนือจากนั้นยังมีอะไรอีกโอเคอันสุดท้ายนะครับที่ผมที่ผมเคยเจอก็คือไอเตาเผา อ่า crematorium คือในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่มีแต่บางประเทศเนี่ยเขามี จำกัดไอ ที่เผาเผาศพอะครับไอที่เผาศพเนี่ยบางทีมันมีจำกัดอีกเพราะว่าบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนเราที่แบบเผาในวัดอะไรยังไงก็ที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับบาง บางประเทศเนี่ยเขาจำกัดนะครับอย่างในอังกฤษเนี่ยจำกัดจะทำเนี่ยต้องขออนุญาตนะไม่ใช่อยู่ๆจะ มีเตาเผาใครจะเผาอะไรก็ได้เนี่ยไม่ได้นะครับก็อะไรประมาณนี้นะครับมันก็แล้วแต่ประเทศแล้วแต่อะไรอีกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คืออยากจะให้เห็นภาพว่าไอ้ธุรกิจที่เป็น regulated business หรือว่าได้รับสัมปทานจากภาครัฐภาครัฐในการดำเนินการเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็เป็นกลุ่มธุรกิจที่ถือว่าปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับแล้วมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ โรงไฟฟ้าประปาแค่นั้นนะครับจะสังเกตว่ามันก็ค่อนข้างหลากหลายแหละนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองหาหรือเปล่านะครับยังไงก็ลอง search ดูเนี่ยผมก็คิดว่าก็น่าจะหาเจอนะผมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ แต่ถึงยังไงนะครับเราก็ต้องคอยมอนิเตอร์ดูเป็นระยะแหละนะครับมันคงไม่มีอะไรที่บอกว่าเอ้ยถือแล้วมันจะกำไรแน่นอนจะโตไปเรื่อยๆแบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อหุ้นเนี่ยมันคงจะไม่มีนะครับแต่ก็หวังว่าไอไอเดียที่ผมให้ไปเนี่ยก็จะเป็น จุดเริ่มต้นให้ไปศึกษาเพิ่มเติมไปหากิจการที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบในสายประมาณนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามีประโยชน์กับเราก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปให้เพื่อนๆของเราด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากรู้ว่าคนฟังคิดยังไงกันบ้างเนาะ สำหรับวิดีโอต่อไปของเราหรือว่าวิดีโอที่เราเคยทำมาแล้วในอดีตเนี่ยจริงๆมีหลากหลายมากนะครับแนะนำให้ไปติดตามกันได้เนี่ยบน YouTube หรือว่า Facebook Smart Stock Investment นะครับถ้าเกิดจะอ่านบทความเนี่ยแนะนำอ่านบน อดิศรซี ดอท คอม นะครับก็อย่าลืมตามพวกเรา follow พวกเราด้วยเนาะยังไงเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ